สวัสดียามเช้า เสาร์แล้วนะ พามาพบกับวัตถุต้องสงสัย ไม่ใช่อะไรที่ไหน น้อยหน่าจ้า ระเบิดน้อยหน่า เช้าเช้า กิ่งเล็กกิ่งน้อยมีหมดเลยนะ ดูสิ ดกจริงๆ นี่อีกต้นหนึ่งดอกเยอะมาก แต่ละกิ่ง คนละต้นนะเนี่ย กำลังบาน ดูดอก ดอกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ปลายกิ่ง ดอกล้วนๆเลย มีที่มีทางไม่ต้องมากปลูกไว้ ปลูกทิ้งๆไว้นะ ไม่ต้องดูแลอะไรมาก ดูสิ ก็จะได้กินลูกขนาดนี้ เดี๋ยวก็สุกแล้วนะ ลูกนี้ตาห่างแล้ว แค่นี้ก่อนนะจ้า วันนี้กับวัตถุต้องสงสัย <laughs> น้อยหน่าจ้า